สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหลีอยู่ที่โรงแรม Ambassador สุขุมวิทค่ะ วันนี้เขามีงานเปิดตัว sushi bar ค่ะ ซึ่ง sushi bar แห่งนี้เนี่ยรวมนะคะเมนูอาหารญี่ปุ่นนะคะมากถึง เจ็ดสิบ กว่าเมนูนะคะ แล้วก็ทางผู้บริหารเนี่ยเขาการันตีนะคะว่าคัดสรรวัตถุดิบนะคะที่ดีที่สุดนะคะมาไว้ที่นี่นะคะ ในสไตล์ของ sushi นะคะ แล้วก็เมนูอาหารญี่ปุ่นอื่นๆนะคะ ในแบบที่ร่วมสมัยนะคะ แล้วก็ทำให้ถูกปากถูกใจคนไทยนะคะ โดยที่ยังคงนะคะสไตล์ความเป็นอาหารญี่ปุ่นแท้ๆไว้ด้วยค่ะ ถ้ายังไงนะคะ ใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถมาได้นะคะ เพราะว่า sushi bar แห่งนี้เนี่ยจะเปิดให้บริการนะคะ เวลา สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ น นะคะ จนถึง สี่ทุ่มนั่นเองค่ะ แล้วก็ใครนะคะที่กังวลว่ามันจะแพงไหมนะคะ หรือบอกเลยว่าราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สี่สิบ บาทเท่านั้นนะคะ อยากให้เพื่อนๆนะคะ ลองสืบหาข้อมูลกันนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยมีบล็อกเกอร์มากมายนะคะ แล้วก็สื่อมวลชนเนี่ยมาทำข่าวนะคะ แล้วก็เชื่อว่านะคะ อีกไม่นานเนี่ยก็คือเดี๋ยวพวกเขาเนี่ยก็จะนำนะคะ ประสบการณ์ที่เขาได้สัมผัสวันนี้เนี่ยไปเขียนลงกัน ถ้ายังไงเนี่ยเพื่อนๆก็ลอง search ดูนะคะ sushi bar ค่ะ ที่ amcafe นะคะ โรงแรม Ambassador ซอยสุขุมวิท สิบเอ็ด ค่ะ บ๊ายบายค่ะ